นะโมมิพุทธเถจสารตานตายธรรมมิคาเถจปสิทธิปสิเทวะนารายปารมิ สุราสีติพรหมมาจะอินท่าจะจตุโลกาคัมภีรัพระคากาสมุทาผู้ตุมงขังข้าจะสารัมยใจยาปสีติปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทอรณี อุทาทิอุทาทินาทีนาทีชัยยะชัยยะขะคนละตรละนิใสนิไรใสเสนนาเมรูราชะพนนอราจีชัยยะชัยยะคำพีประสงคพีนาเขนทานาขีปีสัตว์ ยะผู icate, ้ตากาลีชัยยชัยยตุลนิมิตาโรจีชัยยชัยยสิงกีสุธาธานามุคาชาชัยยชัยยวรุณนามุคาสาราชัยยชัยยะจมปาิดนาคากุลคันทกชัยยชัยยกัจจคุณ นาตุรงสุกรพุชงสิหาปียคาทีปาชัยยาชัยยาวรุณนามคายาตราชิตาคิตาเสนนาฮารีปุนาสุทินรณี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะทอรณีตาเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะทอรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภาวะเกชัยยะชัยยะวรุณนายก Kaya, kaya, rakasi surabu. ชาติเหชาชัยยชัยยพรหมินทาคานาชัยยชัยยราชชาธิราชสรพชัยชัยยชัยยปทาวิงสัพพังชัยยชัยยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยามหิสุโรฮาโรฮาริน เทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรคโคชัยยะชัยนาโควิรุณหาโควิรูปะโคจันทิมาราวินโทษจาเวนตโยจักเวโรวาโนุปิจหกิวายโยจักปะจุนหกุมาโร

จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะใช้ยากังเอเตนะใช้ยาเตเชนะใช้ยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตเชยมังคะลังเชโยปีพุทธาสสิริมาโต Ayam merasa japa Bikmato mato para cayo uko sayam po di pamu di taha caya tata mahisino merasa japa Pimato para Uko sayam ko di man nehe pamuk, di tahachay atathain. Takana mahisino chayo, bini buta siri matok ayang maras Bi matok para Uko sayam ko, di man nepa mo, tita chay at tatate wakana mahisinoy sa iyo. Bihi puta sa to ayang maras sa pi ma to baracha yo. Uko sayam Pothi mende pamo, thita cha iyatatha kana mahesino cha yo, pi putasa sirima to ayang marasa cha pa, pi ma to para Pita Chaityatatha Nagana Mahisino Cha Yo B Putasa Ayang Mara Saja B Matu Para Cha Yo Ukho มันດປາหດທິຕາหาใช้ຕະຖາສารําພາคະนามาຮຊโฉຢນโຕโปທยาມູเลສາກยต นั่งนั่นพิวัติธนเอวังตาวังมิชายโยโหิชายาสุชายามังคาเลอปาราชิตาปันลังเกสีเสปทาวิปโอคาเรปปิเสเกสาปพุทธานัง อักขะปตโตปะโมติสุนักตังสุมังคาลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขานุสุมุหุโตจะสุยทังพระมาริสุปัทกีนังกาหยกรรมังวาจากรรมังปทักกีนังปัทภ Manugammbang par di dehe patha kina patha kina nikattawawana lapan tak patha kini dehe atalalat tasu kita wirun haha putasaasanane aro kas su kita, Hon ตัวย the ວ່າอาจะ m ิທา ni อาธິต thi ค

Pesang sang niwarin tu jasa kaya sukang kiti sukang arahan tu yatarahan. Namu mi buta te jasa rata nata yatam mi dewa naraya parami สุราสีติพรหมมาจะอินทาจะจตุโลกะคัมปีตรักกะกาสมุทาผู้ตุงคัง้าจะสารัปใจยาปสีติปาวันตุเตใจยาใจยาทออรณีทออรณีอุทาทิอุทาทินา พินาทีชัยยาชัยยาคัคนละตนล,ละนิสัยนิไรใส,สเซนนเมรุราชพนนอรจีชัยยาชัยยาคัมพีประสมพีนา เขนทานาคีปิสัตยาภูตากาลีชัยาชัยาตุนนิมิตาโรจีชัยาชัยาสิงกีสุธาธานามุขาชาชัยาชัยาวรุณ นามคาสาตราชัยยาชัยยาจำปาพีนาคากราคันโตกชัยยาชัยยากัตยาคนนาตุรงสุกราผูชมสีหาพิยาคาที